ละอองดาวนิยายหลอน ขอเสนอนิยายขนหัวลุกเรื่อง วิญญาณในบ้านเช่า ความลับใต้พื้นไม้ ไทม์นักเขียนหนุ่มฟรีแลนซ์ผู้กำลังหมดไฟ ตัดสินใจเช่าบ้านไม้สองชั้นเก่าๆหลังหนึ่งในย่านชานเมือง โดยหวังว่าความเงียบสงบจะช่วยจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ได้อีกครั้ง บ้านหลังนี้มีชื่อเสียงแปลกๆ ไม่มีใครอยู่ได้นาน ทุกคนที่ย้ายออกไปต่างพูดถึงความหนักของบรรยากาศ แต่สำหรับไทม์ผู้ชื่นชอบเรื่องลึกลับ มันคือความท้าทาย คืนแรกไทม์นอนไม่หลับ เขารู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองจากมุมมืดในห้องนอน กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นดอกไม้ป่าที่ไม่เคยคุ้นเคยลอยมาจางๆ สงสัยจะคิดมากไปเอง เขาพยายามปลอบใจตัวเอง แต่แล้วเสียงประหลาดก็เริ่มขึ้น เสียงลากของที่ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ดังมาจากชั้นล่าง เสียงเหมือนน้ำหยดกระทบพื้นในห้องน้ำ ที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ เสียงกระซิบแผ่วเบาข้างๆหูเขาในความมืด เป็นประโยคสั้นๆ ที่เหมือนจะพยายามสื่อสารอะไรบางอย่าง แต่จับใจความไม่ได้ ไทม์เริ่มปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมบ้านที่มองไม่เห็นได้บ้าง เขาตื่นมาพร้อมกับเรื่องราวที่เริ่มก่อตัวในหัว บ้านเช่าอาถรรพ์ที่มาพร้อมกับวิญญาณ แต่สิ่งรบกวนไม่ได้หยุดอยู่แค่เสียง วันหนึ่ง เขาลุกขึ้นมาพบว่า รอยมือเล็กๆที่เปื้อนฝุ่น ปรากฏอยู่บนบานกระจกหน้าต่าง ซึ่งเป็นหน้าต่างที่เขาเพิ่งจะทำความสะอาดไปเมื่อวาน เขามักจะเห็นเงาตะคุ่มผ่านหางตา เป็นผู้หญิงผมยาว ยืนนิ่งอยู่ตรงทางเดิน ก่อนที่เงาจะหายวับไปเมื่อเขามองตรงๆ สิ่งที่ทำให้ไทม์เริ่มเอะใจก็คือ รอยร้าวบนพื้นไม้เก่าๆ ตรงมุมห้องนั่งเล่นชั้นหนึ่ง รอยนั้นดูเหมือนเป็นรอยแตกที่เกิดจากการถูกกระแทกอย่างแรง และมีคราบสีน้ำตาลเข้มติดอยู่จางๆ เหมือนคราบสนิมหรือคราบเลือดเก่าๆ คืนหนึ่ง ขณะที่ไทม์กำลังนั่งพิมพ์งานอยู่ตรงโต๊ะทำงานในห้องนั่งเล่น แสงไฟในห้องก็ดับวูบลงทันที ท่ามกลางความมืดมิด เขาสัมผัสได้ถึงไอเย็นจัดที่พุ่งเข้ามากระทบตัว และได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญไกลๆ ไทม์เปิดไฟฉายจากมือถือขึ้นส่องไปรอบๆ เมื่อไฟส่องไปถึงมุมที่มีรอยร้าว วิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้น เธอสวมชุดกระโปรงเก่าๆ ใบหน้าซีดเซียว มีรอยฟกช้ำ เธอชี้ไปยังรอยร้าวบนพื้นไม้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเครียดแค้น เสียงกระซิบนั้นชัดเจนขึ้น คราวนี้มันไม่ใช่เสียงแผ่วเบา แต่เป็นเสียงโหยหวนที่ดังในความคิดเขา ช่วยด้วย ฉันอยู่ที่นี่ ไทม์รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่ผีหลอกทั่วไป วิญญาณตนนี้ต้องการความช่วยเหลือ เธอไม่ได้อยากจะทำร้าย แต่เธออยากให้เขารู้ความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นบ้าน เขาเริ่มสืบค้นประวัติของบ้านเช่าหลังนี้ โดยใช้ Google และสอบถามจากชาวบ้านเก่าๆในละแวกนั้น ข้อมูลที่ได้มาก็คือ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมินตรา หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อ 15 ปีก่อน หลังจากทะเลาะกับแฟนหนุ่มที่อยู่ด้วยกันในบ้านหลังนี้อย่างรุนแรง ตำรวจสรุปว่าเธอหนีตามผู้ชายคนอื่นไป เพราะไม่มีร่องรอยการต่อสู้ และแฟนหนุ่มก็ให้การว่าเธอเก็บกระเป๋าออกไปเอง แต่ชาวบ้านหลายคนไม่เชื่อ เพราะมินตราเป็นคนที่รักบ้านมาก ไทม์กลับมาที่รอยร้าว เขาใช้มีดพับ ค่อยๆแซะและงัดแผ่นไม้ออกมาทีละแผ่น เมื่อแผ่นไม้สุดท้ายถูกเปิดออก กลิ่นเหม็นที่รุนแรงและชวนคลื่นเหียนก็พุ่งเข้ามาทันที ภายใต้พื้นไม้ที่ปิดสนิทนั้น คือโครงกระดูกมนุษย์ ที่ถูกห่อด้วยผ้าห่มเก่าๆผุพัง ศพถูกยัดไว้ในช่องว่างใต้พื้นบ้านอย่างน่าสยดสยอง เมื่อไทม์โทรแจ้งตำรวจ พวกเขาเข้ามาตรวจสอบ และยืนยันว่าโครงกระดูกนั้นคือมินตรา ผู้ที่ถูกแจ้งว่าหายตัวไปเมื่อ 15 ปีก่อน หลักฐานชี้ชัดว่าเธอถูกฆ่า และถูกหมกศพไว้ใต้พื้นบ้าน โดยแฟนหนุ่มของเธอเอง รอยแตกบนพื้นไม้ คือจุดที่เธอถูกทำร้ายและล้มลง แฟนหนุ่มโกหกเรื่องที่เธอหนีไป การที่เขาหนีออกจากบ้านหลังนี้ไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่มินตราหายตัวไป โดยไม่สนใจทรัพย์สินส่วนตัว ก็เป็นเบาะแสที่ชาวบ้านสงสัยมานาน และในคืนสุดท้ายที่ไทม์ต้องอยู่ที่บ้านเช่าหลังนี้ เพื่อรอให้ตำรวจเก็บหลักฐานให้เสร็จ เขาเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น ตรงจุดที่เคยเป็นรอยร้าว ปัจจุบันเป็นเพียงแค่หลุมว่างเปล่าที่ถูกปิดไว้ชั่วคราว เงาของมินตราปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ได้ส่งเสียงร้องไห้คร่ำครวญแล้ว ใบหน้าของเธอดูสงบลงมาก เธอโค้งศีรษะให้กับเขาเล็กน้อย ก่อนที่เงาร่างของเธอจะค่อยๆจางหายไปในอากาศ พร้อมกับความรู้สึกหนักของบ้านที่คลายลงทันที ไทม์รู้แล้วว่า แรงจูงใจในการหลอกหลอนของเธอ ไม่ใช่ความแค้นต่อโลก แต่เป็นความต้องการให้ใครสักคนค้นพบร่างของเธอ มินตราต้องการความยุติธรรม และเขาก็ได้ทำหน้าที่นั้นเสร็จสิ้นแล้ว บ้านเช่าไม่ได้เงียบสงบในความหมายทั่วไป แต่มันเงียบสงบในความหมายของการพักผ่อนอย่างแท้จริง ไทม์ย้ายออกจากบ้านเช่าในสัปดาห์ต่อมา พร้อมกับนิยายสยองขวัญเรื่องใหม่ที่สมบูรณ์แบบ มันไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่เป็นเรื่องราวการไขคดีฆาตกรรม โดยมีวิญญาณเป็นผู้บอกเบาะแส เขาไม่เคยกลัวความเงียบสงบอีกเลย เพราะเขารู้ว่าบางครั้ง ความเงียบก็สามารถซ่อนความจริงที่โหดร้ายที่สุดเอาไว้ได้ และในความมืดมิดของการหลอกหลอน ก็อาจจะมีแสงสว่างแห่งความยุติธรรมส่องนำอยู่ ติดตามนิยายหลอนเรื่องใหม่ได้ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ